ใช้ตัวนี้ครบใช่ป่ะ
เป็นขนาดนั้นเลยเหรอ แป๊บนึงเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่นเดี๋ยว
จะถ่ายวิดีโอเหรอ ถ่ายทำไมวะ
ตาแรกเสียเนี่ยก็เลิกเล่นเลย
ไอ้สัตว์มึงหวังแดกตังค์เลยหวังแดกตังค์ โจแฮนด์
แค่ตาแรกเข้าก็เออต่อไปก็เล่นไงแต่ถ้าตาแรกเสียก็ไม่เล่นแล้ว
แล้วเวลาซูม
แดกก็ได้
ฮะ ซูมเข้าไป เข้ามาแล้วนะ
ไปสัตว์
ใช่
ไป
ประมาณอะไรวะ
กูยังไม่ทำเลยแต่ที่เนี่ยเคยโกงพวกกูแน่นอน
มันบวกอะ
ประมาณใช่ก็ได้ ไม่ใช่ดีกว่า
ไม่ได้เข้ามา มันอะไรออก
โอ้ปากหมา
ประมาณลบ ใช่เว้ย ประมาณเองไม่ใช่
ไว้แล้วซูมออกกดเข้ามาเลยนะ
5 3 เอ็ก
จำไม่ได้
กด
Command ใช่ป่ะ
โอ้ยเหี้ยแดกตังค์
5 บาท
5 บาท
5 บาท 5 บาท
ให้มัน10 บาท
ซูมออก
เอามา5 บาทไม่จ่ายบาทโอ้ยนี่
ใช่อย่างนี้เลยอะ
กูจำไม่ได้พี่บอกอยู่กูลืมไปแล้วมันมีอะไรเข้ามาอะไรสักอย่างอะกดแล้วพอกดปุ๊บแล้วก็คลิกแกมันจะออก
โอเค
จับหมดเลยเอาไม่
กูจำไม่ได้
ได้
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ร้อยร้อยร้อย
โอ้ยเอาเว้ย
เอ้ยเอาไหนเว้ย
มันร้องสดวันนี้ใช่ไหมโอ้ยเด้งแม่งขัด
จำไม่ได้ไม่ได้เล่นกันได้
ไอ้สัตว์
มัน
ก้าวหา เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว โดนแล้วดิ เก่งอะไรนะ
โอ้ยครับผม ครับ
เอาเปิดแล้วสัตว์เจ็ดเปิดแล้ว เจ็ดเปิดแล้วเว้ย
เย็ดเค เย็ดเคเฮ้ย สวยสวยเลยเกม
โอ้ย สองแต้ม
แต้มเดียวไอ้สัตว์ ไอ้ไม่หายเลย
โอ้ยสัตว์โอ้ยเฮ้ยได้ได้อยู่ได้
จวบกีตาร์
อันนั้นแจกไว้แจกไว้
อยากได้กีตาร์ว่ะอยากเล่น
เป็ด
ขออยากได้กีตาร์ ตัว2,000ขายไป
ได้
มีตัวนึงอะขายเท่าไหร่
ตัวไหนตัวเก่าครับ
ต้องการอะไรวะ
อยากเล่นอะไม่ให้กูเล่นบ้างดิ
อยากเล่น
มีกีตาร์อีกตัวหนึ่งอ่ะแต่ ใครยืมไปวะ แฟนไอโจยืมไป
พัฒนา
แม่งเอาไปตั้งนานแม่งมาคืนกูทีแม่งเอาไปแล้วมั้ง เซ็งว่ะกูอยากเล่นตัวนั้นกีตาร์กู
กีตาร์เหรอ เออก็เอาไป
ไอ้โดน
กูซื้อต่อ
หนังเต่าด้วย
กูซื้อต่อ
เอาไปขายเว้ย
เอามาให้กูเล่นกันนะ
ถ้าคืนได้ก็เดี๋ยวเอาให้
กูอยากเล่นเฉยๆเขาจะมาอยู่หออยากเล่นกีตาร์บ้างอะไม่
หลังเต่าด้วย ยังสวยอ่ะ ซื้อมาตั้ง8,500ไอ้สัส
ไอ้กีตาร์อีกตัวนั้นพี่มึงเล่นมาเล่นอยู่วะ
แต่แม่งคอหัก นั่นไงสองตัว
เออเล่นทั้งสองตัวเลย
กูเล่นคนเดียว
เจ้า
แต่ป้า
เออ
ว่าเจ้าบอดนะวะว่าเจ้าบอด
แต่ป้าเลิกเลิกไม่เล่น
อ๋อเออไม่เอาอะ
ก็เสียเด้งมาเมื่อก่อนเสียเด้งเป็น10 บาท
นี่เมื่อก่อน ตอนนี้ชนขาดได้5 บาท รอเสียตังค์มา นี่ขาดได้5 บาทเลยนะ
จ่ายกูยัง
พี่ไรมีหนวดนะ
อันนี้สาวแต่งตัวแบบนี้ประมาณไหนวะสาวอะไรมีกูมีสาวหวานแล้วเนี่ย
สาวมัน
อันนี้สาวหวาน อันนี้สาวเข้มสาวเท่ อันนี้สาวเรียบร้อย อันนี้สาวเปรี้ยว อันนี้คืออะไรวะ
สาวมันไง
ไม่ใช่เนี่ยอะไรช่วยคิดดิ
สาวมันไง
กูคิดไว้แล้วแต่กูลืมว่ะ
มันไงมันใจ
ตัดเองตัดเอง เออตัดเองก็ชอบ
สวยเก็บสวย สวยเก็บสวย สวยเก็บสวย
ไม่ได้เลยบล็อกไอ้สัส ดูเด้งอยู่ไหนวะ
ดอกไง
ดูเด้งเนี่ย
แล้วก็ถ้าเป็นแบบเลขคู่อ่ะ88 77อย่างเงี้ย
อะไรแบบนี้เลยพิเศษ
ไอ้สัตว์มึงไม่เห็นตั้งเยอะตั้งแยะ
ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วแจกไปหมดไอ้สัตว์นั่นน่ะผมก็ได้หมดแล้ว
ไอ้ดอกกีตาร์เปียวเลย
เล่นได้แป๊บเดียวเอง
มันเหมือนกูเห็นมาตั้งนานเห็นแววตั้งนานแล้วมันต้องเก่งเพราะว่าเหมือนแบบจังหวะมือมันดีเว้ย
ไม่ตังค์
เหมือนจังหวะการดีดมันดีกูเห็นตั้งนานละเพราะแม่งกูยังกูบอกมาตอนนั้นให้เล่นกีตาร์เลยมึงเก่งแน่นอน ดูก็รู้แล้ว
มันเล่นแป๊บเดียวเองเพิ่งเล่นได้ไม่กี่เดือนเอง
ฮะ ตีคอร์ดมันอยู่ที่นั่นเลยตัวเองอยู่ที่
ตีธรรมดาไม่ได้ลูกเล่นเยอะยัง
คิดว่าพอทำอย่างนี้ได้แล้วไงต่อวะ
พอได้ ไหนอ่ะ
ลากเส้นเสร็จแล้วไงต่อ
เล่นเสร็จแล้วก็ เสมือนกันหมดเลยอ่ะ กูก็แค่ control ทำไงวะจำไม่ได้แล้ววะ
นี่ปะ
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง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 
ติดตามอ่ะ
เป็นได้เป็นนำไป
อันเนี้ย
อ๋อ
นี่อัดอยู่เหรอ
อัดอยู่ แล้วไงต่อ แค่นี้ใช่ปะ save ออกมาเลย
แล้วก็
ไอ้ที่ทำเมื่อกี้คือกด
command
command ก็แค่นี้อะแล้วก็คลิก แล้วก็ command
แล้วก็
C
command C แล้ว command V
command V มาเพจตรงนี้อะ
แล้วก็อย่าลืมใช้เป็น PNG นะจ๊ะ นี่เครื่องใครวะ
บอกไม่มาเว้ยไม่ตัดเมื่อกี้ไม่ตัดแน่นอนตัดแบบ เก้าเด้งใช่ไหมตัด18ใบ โอ้โหไม่ตัดนับไปเลย